สวัสดีค่ะ พบกับเทปเบื้องหลังของพวกเรา วี คิสไมล์ นะคะ
เขาสดใสจัง นอนเต็มที่
หนึ่งสองสาม
โทษทีมือเดียว
หนึ่งสองสาม
มาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ เฮ้ยโทษทีพูดให้จบก่อนดิ
หนึ่งสองสาม
ก็หมายความว่าเรา หย่ากันไง
หนึ่งสองสาม
คนที่มีอะไร
ให้เราให้เรามองเดียว
หนึ่งสองสาม
เพราะหัวใจวา
ขอโทษ
หนึ่งสองสาม
จะบ้าเหรอคุณใครก็จะไปซื้อแขนตะเบียนได้ได้
หนึ่งสองสาม
ถ้างั้น นายก็ต้องจ่ายค่าเสียหายค่า
หนึ่งสองสาม
ประมาณสองอาทิตย์ อย่างน้อยก็ใช่ปะ
ทั้งหมดก็
ทั้งหมด
หนึ่งสองสาม
นั่นไง ไม่มีเงินแล้วซื้อสร้อยซอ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 
หนึ่งสองสาม
นั่นไง ไม่มีเงินแล้วซื้อสร้อยข้อมือได้ยังไง อยู่ไหนอะไม่ใช่ดิ
หนึ่งสองสาม
นั่นไง ไม่มีเงินแล้วซื้อสร้อยข้อมือได้ยังไง ไม่จำสิ
หนึ่งสองสาม
นั่นไง ไม่มีเงินแล้วซื้อสร้อยข้อมือได้ยังไง ก็เอาแกไปจำยำแกกี่
หนึ่งสองสาม
ใช่ พอผมให้ทองเขาปุ๊บ โทษดิ
หนึ่งสองสาม
อะไรนะ เอาเร็วสิ
หนึ่งสองสาม
เอาเร็วสิ เดี๋ยวผักฉันก็เน่าหมดแล้ว เลือก เลือก
หนึ่งสองสาม
โห เอาเอาเอาใหม่เลย
หนึ่งสองสาม
แป๊บนึงคำก่อน
หนึ่งสองสาม
นี่ ดูทำหน้าเขาสิ ทำอย่างกับโลกนี้มีผู้อยู่ครึ่งเดียว
โอเค
หนึ่งสองสาม
ได้สิ คุณมือเจ็บ แต่ผมไม่ได้มือเจ็บสักหน่อย อีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ขนาดนั้น แค่ช่วงนี้เล่นหุ้นแล้วหุ้นมันตกน่ะ
แฟนก็เลยบอกเออ
หนึ่งสองสาม
เอาน่าชีวิตมันก็ต้องมึงตุ้งตุ้งตุ้งลง
มันมี
หนึ่งสองสาม
สาขาใหญ่แจ้งมาว่า สาขาเราค่าใช้จ่ายสูงเกินเหตุ ให้ลด <coughs> เงินเดือน
หนึ่งสองสาม
อะไรนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
พี่มิว พี่มิวเป็นยังไงบ้าง พี่วาคิดถึง พี่มิว
หนึ่งสองสาม
มาทำอะไรที่นี่วะ
หนึ่งสองสาม
เป็นไปได้ไงอะ
ว่า
ผ่านไหม
หนึ่งสองสาม
เป็นไปได้ไงอะ
ว่า
สั่งได้ไม่เป็นไร
พร้อมครับ หนึ่งสองสาม
นางวันทองสองใจ เดี๋ยวก็รักคนนู้น เดี๋ยวก็รักคนนี้
สามสองหนึ่ง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย